แล้วก็เอาไก่ ไก่ไก่ย่าง
ใช่ครับ
เอาไก่ย่างมา
เป็นเช้าวันอังคารนะครับเพราะว่าวันจันทร์ร้านมักจะปิดนะครับ
ได้ ครับ เออจบเลยนะ ไม่พิเศษอะไร Morning
อืม <laughs> บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ร้านข้าวมันไก่ตอนนะครับ
นี่ เอาจ้ะ
เอาอกค่ะอกไม่ไม่เอาหนังไม่
ไม่เอาน้ำจิ้มมาแต่น้ำซุป
วันนี้พี่โจหยุดเหรอ
กินข้าวอยู่
อ๋อ
ทอดได้แล้วได้แล้วหมูไก่ทอดเหมือนกัน จ้าจ้าจ้า อาพี่พี่ผู้หญิง พี่ผู้หญิงคนเดียวเลยนะ
จากภายในร้านช่วงเช้านะครับ
นะเข้าแล้วนะเด้งแล้วจ้ะพี่
พี่โจ
เนี่ยจะวานาแล้วก็เปล่า
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ไปได้
ขายดีไม่หยุดเลยนะครับ ข้าวมันไก่เราเห็นแน่ดูทรง จะเป็นข้าวมันไก่ยามเช้านะครับ บรรยากาศการทำงานช่วงยุ่งๆในยามเช้าของร้านข้าวมันไก่ตอนป้านงนะครับ หรือเฮียตี๋นั่นเองนะครับ พิธีกรขยันขันแข็งตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ป่าป๊อกก็มาด้วยนะครับ <laughs> ร้านนี้เขาร้านยอดฮิตนะฮะ แม้ว่าจะเป็นช่วงสายเก้าโมงนะครับ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ เฮียตีบอกว่าเพิ่งจะได้พักนะครับ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ย่างก็มีนะครับ ไก่ทอด ไก่นึ่งมีหมดเลยนะครับ นานๆทีจะเจอเสี่ยป๊อกมาแวะกินข้าวมันไก่นะครับ
อะไรอะไร
ระดับเสี่ยป๊อกนะครับ ก็มากินข้าวหมกไก่ทอดที่ร้านเฮียตี๋เช่นเดียวกันนะครับ
เป็นไรแข่งอะไรกินเขาเลย
ไลฟ์แข่งกับลุงพล <laughs> และสวัสดีคุณอาม่าทุกก่อนนะครับ อยู่ที่ท้ายร้านนะครับ อาม่าเมื่อก่อนก็อยู่ตรงบริเวณร้านตรงนี้นะครับ ร้านก็กว้างใหญ่นะครับ มีโต๊ะประมาณ สิบสอง โต๊ะนะครับ เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมเดินทางต่อไปนะครับ
ห้าแต่ ต้มพิเศษห่อหนึ่งทอดพิเศษห่อ ได้ครับผมจ้าพี่ขอบคุณครับต้มหนึ่งทอดหนึ่งพิเศษทั้งคู่ จ้าพี่ ตัวในบ้านครบไม่ใช่พี่ แม่ไปนวดนวดไม่ดีปวดหลังอีกแล้วเนี่ยยอกอ่ะตอนแรกไม่ยอกไอ้เหี้ยไปนวดมันแม่งยอก ชิบหายเลย ทอด ต้ม
นี่แล้วก็ถ่ายเสียบป๊อกทานกันต่อนะครับ
ไม่ทำอะไร
อะไรนะ รีวิว รีวิว
มึงไปทางไหน
รีวิวไปถึง YouTube <laughs> ก็มีบ้างนะ แต่คิดว่าพี่ป๊อกนี่น่าจะมีคนดูประมาณน่าจะหมื่นคน <laughs> เสี่ยป๊อกก็กำลังทานข้าวหมกไก่อย่างอร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ